อ๋อ พยาบาล
ครับ
เฮ็ดหยังครับ
สวัสดีครับ กินลาบปลาดุก กินข้าว บ่ทันได้กินข้าวไง
เมนูลาบปลาดุก
ครับ ปลาดุกย่างแล้วเด้ ซื้อ พักก่อนครับ
ปลาดุกเอามาจากไสครับ
ซื้อนำไอ้ร้านเขาย่างมา
อ๋อ ผมว่าไปหว่านแหมา โอ้ย
มันบ่มีเวลา
พักก่อนครับ
พักไว้ก่อน เดี๋ยวไปจี่ข่ามาใส่
ลาบปลาดุก
ผักมุน
ก้างก็ว่าออก
ว้าย ผักไปมันก็แตกแล้ว
โอ้
นี่ละตัวมันแซ่บ ก้างเอาออกบ่ได้ครับ เอาออกมันสิเซาแซ่บเลย
ผมบ่กินปลาหนังไหม
หนังบ่มี
ผมกินแต่ปลาเกล็ด
ลอกหมดแล้ว หนังลอกถิ่มหมดแล้ว บ่มี
ผมกินแต่ปลามีเกล็ด
มีแต่เนื้อ
ปลาซิวเอา ปลาค่อกั้งหมดเลยไหม
ปลาซิวเอา หายากแล้วปลาค่อกั้ง เมนูเด็ด
เมนูลาบปลาดุก
เดี๋ยวต้องไป ว่าท่านไปซื้อเครื่อง
อันนี้ฝากไปก่อนมา
ฝากไว้ก่อน
ใส่ลูกน้องไปซื้อเถอะ
ผู้ใดอะ ใช่บ่ บ่มา
เอาครับ สับปลาดุกแล้วแล้ว
ครับ
สับเครื่องต่อมาดิ
สับเครื่องต่อครับ
ยังมีแผนกป้อน ป้อน
อ่ะ จวด จวด
ยาโดพร้อม โอ้ย เอา
แก่ข้าว แก่ข้าว ข้าว ข้าว ข้าว
เอาเอ็มร้อยคือแก่ข้าวครับ
ข้าว
ก็เฮ็ดหน้าไปนี่กินเอ็มร้อย
สูตรพิเศษ
ใส่หยังแน่ครับนี่
ฮะ
ปลาดุกตัวเดียวเนี่ยผักเต็มอยู่
ไม่ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับ เดี๋ยวตัวนี้ตัวเด็ด เดี๋ยวแล้วอ่อนเดี๋ยวนะ
ยังเหรอ
ครับ คนมีข่า
ยังครับ
ข่าครับ
ยังข่า
คนมีข่า
อ่ะ ยังคือดำเลย
ที่มันหอมเลย เอาออกล้าง
โอ้ เอาข่าเมื่อกี้ไฟ
แม่นครับ มันหอมเลย
แล้วก็มาสับใส่
ครับ แล้วก็มา สูตร
สูตรพยาบาล
ศรีเกษ
กว่าสิได้กินมันยากกว่านั้นติเด้อ
ว้าย ครับ มันสิแซ่บนะ มันบ่ได้กินง่ายๆ
ซื้อกินบ่ดีกว่าติครับ
บ่ นี่บ่แซ่บ
ใส่บักแคนบ่ครับ
บ่
กินบ่เป็นบ่บักแคน บักแคนภาคเหนือเขาใส่ลาบเด้
ข้าวคั่วเนี่ย
ฮะ
อีสานมีแต่ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่ว
หัวหอม
สับสับซอยซอย โอ้ พยาบาลแอวดีพุ่นน่ะ ขนาดซอยได้เลยพุ่นน่ะ เออ เสี่ยเม่นมากินนำแน่ล่ะ
เสี่ยเม่นบ่ เสี่ยเม่นมาแล้ว เสี่ยเม่น ลาบปลาดุกสุกอยู่เนี่ย ยามไหนจะมาขายหมูเนี่ย
เอาแนวแก้คาวมานำจักสองขวด
ดังไฟแล้วเอาหมูมาย่างเลย เสี่ย เสี่ย ไฟมันติดนี่
ดังไฟแล้วเนี่ย
หาแนวย่างบ่มีนี่
เอาหมูมาพร้อม
ย่างหมูแล้ว
คิดฮอดเสี่ยเม่นแล้ว บ่มาจักเทื่อ
บ่น่าเอาลิ้นหมูมาย่างนะ เตาเป็นหมันมาเด้ หมูบ่มา
บ่มาจักเทื่อ เดี๋ยวพยาบาลไล่ออกจากกองมรดกเด้
แม่น พยาบาลไล่หนีเด้ หายหน้าหายตา บ่ามาเด้อ
ป่ามา
เดี๋ยวมากันนะ หัวหน้ามาเอาถุงมามื้อนี่ ลาบปลาดุกทาเลย เด้อ เสี่ยเด้อ
ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว พยาบาลไปทางไหนล่ะ
อู้
ไปจับมันหั่น เอาใส่เลย โคนเลยไหม
ได้บ่ เนี่ยจับเขาอยู่เลย
จับไปหยัง
จับขึ้นมาก่อน
บ่ต้องจับ
บ่ได้ มันบ่ได้ใส่เกลืออยู่
โอ้ย
สิแห้งเลย ลาบแห้งเลยมันนี่
วิธีการคั่วบ่ครับอันนี้
ครับ คั่วให้มันหอม ข่าตะไคร้ ตำแล้ว หั่นแล้ว สับละเอียด ลาบไปให้ผงอันเนี้ยเลย บ่ได้เฮ็ดเป็นน้ำ พยอเลยสูตร ลาบแห้ง
คั่วแล้วก็ไปปรุง
ครับผม หอมปานลาบเป็ดมัน ถึงกินข้าวลงไป
เอาแล้วครับอันนี้ ปรุงบ่ครับอันนี้
ครับ ให้มันเย็นแล้วปรุงครับพี่น้อง
ปรุงเลยบ่ได้ครับ
ปรุงที่นี่ครับ ปรุงเลยมันไกล ใส่เกลือเพิ่มลงไปนิดนึงครับ สูตรพยาบาลใส่เกลือกับแป้งนัว
พุ่นน่ะ ใส่แป้งนัวเป็นช้อน
ครับ ของแท้คือข้าวคั่ว มาเด้อพี่น้อง ใครอยากเอฟซี มากินกันเด้อ ท้ายตลาด เมื่อมองถ่ายเบิ่งวิวเพิ่นนะ มองกิน ข้าวคั่วใส่มาถุงเลยครับ คั่วลงไป ใส่หลาย หอมหลาย ปลาหน่อยนึง ปลาหน่อไม้ มา มะนาวเผ็ดวะ
เผ็ดเหรอครับ
พริกลงไป พริกคั่วเองครับ มะนาวว่าเผ็ด กินได้บ่ล่ะ
โอ้ย เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย
ว้าว มะนาวว่าเผ็ด เปรี้ยวลงไป แล้วขนาดซี่มือ บ่พอยังบอกผมเลย
ใส่หลายแท้บักนาว
โอ้ โอ้ย หอมปานก้อยมด ก้อยมดแดง ผงอะยะพี่น้อง ผงอะยะ มา ก้อยแห้ง ลาบปลาดุกแบบบ่เป็นน้ำ ของไอ้เนี่ย ซิมเบิ่ง
ใส่ผักเลย
บ่ ซิมเบิ่งก่อนตัว มันบ่พอหยังบอก
พอแล้ว แซ่บแล้ว
มันแซ่บเลย
พอแล้ว
ผมไอ้เนี่ย โอ้ย คือแซ่บเลย
ใส่ผักครับ
ผักลงไปครับ อันนี้ หมูส้มกับพอดี เห็ดกับพอดีเนาะ ผักลงไป
ผักลงไป ซิมครับ
บ่ซิมแล้วมันแซ่บ
ซิมคำหนึ่งตัว ซิมคำหนึ่งเดียว ซิมปิดคลิปไหม
ผักก่อน
พูดเลย
บ่ต้องคนมัน ใส่ผักเลย ผักมันสีดำ หาเอาพี่น้อง
เอาซิมมาเนี่ย ซิมไปเลย
โอ้ คืองามเลยนะ แกนตัวก็
บ่ต้องใส่ซอส ไม่ซีด ซีดเอาปากครับเลยไหม
ฮะ อะไร อะไร เอามาเฮ็ดแตงก่อนนี่ล่ะ
แต่งยังเหี้ย
จานละ 200 นี่
มันเห็นแต่ผักเลยมันเอามาแต่งเบิดเลย
ของแท้มันต้องผักหลายๆ เดี๋ยวซิมให้เบิ่งพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ ข้าวเหนียวไปใส่บ้านเนี่ย มาละ
ข้าวเหนียวมาไปอยู่ครับ
มาแล้ว คิดเลยก็ได้วะ เอาพี่น้อง ทำยังไงให้เบิ่ง
มันมีลูกโดดบ่ครับ
ลูกโดดบ่ได้ไปซื้อ เอาซะในขาเลย
เอาครับ ซิมมาดิ
ซิมแล้ว เออ เอามือตัวมา
เอา แซ่บป่ะครับ
เอาไปซื้อข้าวเหนียวมา
แซ่บหลาย
นี่เหรอ